สวัสดีคุณผู้ชมด้วยท่านด้วยนะครับ ผมอยู่ผมแอม Mister DodoTH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนฟาร์มแต้ม Acrobatic ให้ได้เยอะที่สุดเยอะมากๆเลยอะเยอะแบบ up up ขั้น tier สามได้เลยนะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีกันนะครับในการฟาร์ม Acrobatic นะครับผมผมก็จะใช้วิธีของผมที่หาฟาร์มมาเองนะผมจะไปเล่นด่านที่ชื่อว่า Pit Stop นะครับ เล่นตั้งแต่โหมด normal ถึง MADNESS เลย เล่นให้มันตันนี้แล้วก็ไปทะลุยันเอเลดของมันนะในในดินดานทะลุอาทางไปนะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะไหวพอไม่ไหวปั๊บก็เปลี่ยนมันด่านยากเรื่อยๆยากเรื่อยๆก็มาเรื่อยๆเพราะ เอ็กซ์ พี มันได้เยอะมากฟาร์มด่านนี้แหละได้แต้ม Acrobat จนโอ้โหจะ tier สามแล้วนะว่าจะจะตันแล้วก็มีแต้มอยู่สองพันสี่เยอะมากด่านนี้ฟาร์มแต้ม Acrobat ดีมาก ไปกันเลยครับไป แนะนำให้มาเล่นด่านนี้เลยถ้าใครอยากฟาร์มแต้ม Acrobat ให้มันไวได้คุ้มด้วยเราจะมาเล่นสาม wave นี้ดูว่าเล่นไปเรื่อยๆดูว่า ข้อดีของด่านไอ้โหมดโหมด MADNESS ก็คือศัตรูจะเปราะบางลงเยอะมากเลยนะ ต่างกันจากที่โหมดอื่น แต่ว่าศัตรูจะโหดขึ้น โหดกับเปราะโหดกับอึดไม่เหมือนกันนะศัตรูตายง่ายขึ้นเยอะเลย ถ้าเราฆ่ามันไวมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ ปาหินใส่อย่างนี้แหละ ใช้ของปลานิ้วชี้นี่เล็งตัวจีรัวๆที่เหลือเดินเอาหมด ของปลาไม่ต้องกลัวหมดเลยนะครับ เดินปลาอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่า ศัตรูมันก็มี drop เนี่ยไอ้ไอ้ของสีฟ้านี่คือของปลาจากศัตรูนะก็ drop เก็บมีเต็มเลยไหมไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดนะปลาไปเรื่อยๆปลาจนหมดก็วิ่งไปเก็บของศัตรูใหม่ก็มาปลาใหม่แนะนำให้เน้นการฆ่าศัตรูในการปาปาปาของปลาใส่ อืมหมดหมดละ เก็บโอเคเก็บแล้ววิ่งวิ่งไปดูฝั่งนู้น โอเค ดูดิผมมาอีกละ โอเค มาอีกละ อืมนั่นแหละ เน้นปลาไข่ปลาและไข่ ตัวเราพิ้วอยู่แล้วไม่ต้องกลัว อืมนั่นแหละ โอเค ไข่ไข่ไข่ ตายโอเค ง่ายๆฟาร์มง่ายๆเลย แค่ปลาเรื่อยๆจนหมด wave อย่างเงี้ยรู้กันว่าจะแต้มเท่าไหร่ วูสี่ร้อยเยอะเยอะอยู่สาม wave นี่ก็น่าจะเยอะมากแตะพันได้เลย อืม หมดเกลี้ยงพอดีเห็นไหมนี่แหละฟาร์มโคตรง่ายเลยแค่ปลา โดนอย่างเดียวไหนมาดู wave นี้จะได้กี่แต้ม ห้าร้อยสามแต้มเห็นทันอยู่เมื่อกี้เห็นไหมมันไม่ใช่น้อยนะถ้าฟาร์มสาม wave ไปอย่างเงี้ยตอนเล่นครั้งแรกมันจะได้เยอะกว่านี้อีกนะเชื่อผมสิ รับประกันว่าคุณได้แต้มคุ้มมากแน่ถ้ามาเล่นด่านนี้ด้วยฟาร์ม Acrobatic เนี่ย โอเค อืมเอาไหมล่ะ อืมอืม เทคนิคนี้ใช้ได้กับทุกคนนะครับ โอ้ยลุมจับ เจอมันลุมแล้ววะ โอ้ยมันจับจังเลย ถ้ามันโตมีแท็กบาร์ก็ไม่ต้องไปฝืนต่อยมันไม่ต้องไปฝืนปลาเลยมันเปลือง เก็บเก็บไง อืมโดน อืมปลาแสกหน้าไปเลย
Arena victory.
มา ในการเล่นแค่แค่คุณปาอย่างเดียวนะเน้นการปาของไปอย่างเดียว <laughs> คุณจะได้แต้มคุ้มมากเลยนี่ก็จบ Final Wave ของด่านนี้แล้วนะก็เป็นอย่างกันบ้างนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับโอ้โหห้าร้อยสามสิบเอ็ดเดี๋ยวไปดูว่า แต้มมันได้เท่าไหร่แล้ววะ สามพันแปด เยอะนะไม่ใช่ได้น้อยนะนี่